ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเสนอเมนู ซุปผักติ้วใส่เห็ดใส่ปลาทู พี่น้องคะ เฮาไปเบิ่งกันเลยนะคะว่า วัตถุดิบของเฮานี้มีอิหยังแหน่เนาะค่ะมื้อนี้ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ Let's go น้องคะ วัตถุดิบของเฮาก็มี เห็ดบด ปลาทูนะคะ แล้วก็ผักติ้ว มะเขือพวงนะคะ แล้วก็ ผักแพรวผักบัวนะคะ เครื่องปรุงก็สิมี นี่ค่ะ งา งาคั่วนะคะ พี่น้อง งาคั่ว แล้วก็ผงนัวค่ะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว <coughs> มะเผ็ด มะเผ็ด พริก พริกป่น เกลือค่ะ เด็ดสุดค่ะ น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ พี่น้องคะ ก็มีส่ำนี้นะคะวัตถุดิบเบิ่งค่ะ แบบนี้นะคะ โอเคเราก็ไปเบิ่งขั้นตอนวิธีการเฮ็ดนะคะ ไปเลยค่ะ พี่น้องคะขั้นตอนแรกเราก็สิ ต้มผักติ้วนะคะ ให้มัน สุก ให้ผักมันสุกนะคะ นะคะก็คนนะคะ ให้ผักมันสุกเนาะ เออ โอเคนะคะ พี่น้องขั้นตอนนี้ เข้าไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ พี่น้องคะเราก็สิมาเริ่มการซุปกันเลยนะคะ พี่น้องคะลืมบอกค่ะ หลังจากที่เรา ปั่น
ต้ม ต้มแล้วก็มาซอย
ต้มต้มเสร็จเราก็ไปปั่นเอาน้ำออกแล้วเราก็มาซอยนะคะปลาทูเราก็ไปต้มนะคะ แล้วก็ ซอยซอยผักนะคะ ที่เราบอกไปนะคะ แล้วก็ งานนี่พี่น้องเราต้องไปคั่วแล้วก็ตำนะคะ มันจึงหอมนะคะ โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็คือ เราก็ เอา ผักลงไปนะคะผักลงไปแล้วเราก็มาตำ ตำเนาะ นี่ โอเค ต่อไปเราก็ใส่เห็ดลงไปค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดลงไป เห็ดลงไปเนาะค่ะ อันนี้คืออย่างค่ะนะ
อันนี้เห็ดที่เราต้มแล้วก็มะเขือเลยมะเขือมะแขง มะเขือมะแขงเราก็ตำซุปใส่กันเลย
อ๋อเห็ดนะคะ แล้วก็มะเขือมะแขงนะคะตำ ซุป ใส่ลงไปนำกันนะคะ
แล้วก็ปลาทูนะปลาทูเอาปลาทูมาใส่ปลาทูไปเลยปลาทูตำโอ้ลืมปลาทูมาตำปลาทู
ไปค่ะก็ใส่ปลาทูนำใส่ปลาทูลงไปนะคะ เบิ่งโอ้ยเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องตำบัดนี้ค่ะพี่น้อง ไปค่ะก็ใส่พริกนะคะ พริกป่นข้าวคั่วงาค่ะงาใส่เบิดเลยจั่งหอม มันอาจสิบ่บ่คือกันนะคะ แต่ละหมู่บ้านนะคะ อาจจะเฮ็ดคนละสูตรคนละอันนั้นกันก็เข้าใจค่ะ ใส่ผงนัวลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน เคล้าคลุกเคล้าจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อาจสิเฮ็ดคนละสูตรคนละแบบกันเนาะค่ะก็เข้าใจเนาะค่ะ แต่ถ้าไผมักสูตรแบบนี้
สูตรไทยสกล
เอ่อสูตร
ไทยสกลผู้ไทยสกลนคร
ผู้ไทยนะคะ
ผู้ไทยคำตะกร้าก็ลงไปเลยนะนี่
นี่เราก็ใส่อย่างนี้
ใส่หอมเข้าไป
ใส่หอม
หอมหน้าตามเป็นนี้กลางออกไปกลางคาคอ
ก็เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะสำหรับ
ซุปผักติ้ว
ซุปผักติ้วใส่เห็ดใส่ปลาทูค่ะ โอเคค่ะพี่น้องเราก็เสร็จแล้วนะคะ ซุปผักติ้วใส่ปลาทูใส่เห็ดเนาะค่ะเราสิมาลองชิมกันเลยค่ะ พี่น้องคะอยากสิบอกว่าเราบ่เคยกินนะคะ นี่คือครั้งแรกนะคะว่าสิเป็นจั่งใดเพราะส่วนมากเราบ่ค่อยกินแบบนี้นะคะ เพราะว่าก็บ่ค่อยมักเนาะแต่บัดนี้เราสิกินเนาะค่ะเราต้องกินทุกอย่างเนาะเรามาอยู่บ้านแล้วเราต้องกินนะคะเราเราสิชิมเบิ่งนะคะ โตยค่ะ โตย โตยคำใหญ่ๆเบิ่งอืม อืม อืมแซ่บพี่น้อง โอ้รู้จักซื้อกินจั่งโดนล่ะ แสดงว่าเราบ่รู้จักของแซ่บเลยค่ะ อืม พ่อแม่ก็บอกว่ามีแต่แซ่บแซ่บแซ่บเราก็บ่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 กินบ่มักเพราะว่าบ่เคยกินบ่เดะลองมากินดูแล้วโอ้แซ่บมาแต่กินกับเข้าไป
ก็บอกเขาว่ามันสิออกรสส้มๆจักหน่อยเปรี้ยวๆเผ็ดส้มๆ
มันจะมีรสชาติแบบออกเปรี้ยวๆส้มๆเนาะค่ะ ซุปผักติ้วเนาะผักติ้วมันก็ส้มอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง
ใส่เห็ดใส่งา ใส่ปลาทู
เปิดคำใหญ่ๆเลย อืม อืมแซ่บขนาดแซ่บผัก ผัก อืมแซ่บอร่อย อร่อย อืมโตยอีกค่ะพี่น้อง โตยคำใหญ่ๆค่ะเบิ่งอืมแตงอืมอืมอืมนัวขนาดผัก โอเคค่ะพี่น้องเราก็ขอตัวไปกินก่อนเด้อค่ะ ถ้าไผมักคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อน้องไนท์จะได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย